ฝึกเอาชนะเขาด้วยเมตตา เป็นอย่างไร คำตอบ ปกติแล้วคนทั่วไป เมื่อได้ยินคนมาต่อว่ามาด่าตนเอง ก็จะสวนกลับด้วยคำพูดก้าวร้าวกลับ เขาร้ายมาก็ร้ายกลับ เอาชนะเขาด้วยการเบียดเบียนให้สาสมกับที่เขาเบียดเบียนทำร้ายจิตใจเรา นั้นคือวิสัยคนทั่วไปที่ไม่รู้ธรรม วงเวียนกับการก่อกรรมสนองกรรม แต่สำหรับผู้เจริญธรรม ดำรงตนอยู่ในศีลในธรรม สำรวมกายวาจาใจแล้ว ละเว้นการเบียดเบียน พึงเอาชนะเขาด้วยเมตตา เขาต่อว่าด่ามาก็ตอบกลับด้วยปิยวาจาบ้าง วางเฉยบ้าง อมยิ้มรับบ้าง ขอโทษบ้างแล้วแต่การอันควร นี้คือเอาชนะเขาด้วยเมตตาจิต